วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ พระพรหมโมลี กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าคณะภาคห้า เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ ประธานฝ่ายสงฆ์ และนายประจนปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ประธานฝ่ายคฤหัสถ์ได้ร่วมกันประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์วัคหายุสมธัมม์ ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ครบรอบ เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสิบบวรแก้วงาม ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ส่วนราชการ และประสงค์นิกรชาวเชียงใหม่เข้าร่วมพิธีการจัดงานดังกล่าว สืบเนื่องจากมติที่ประชุมของมหาเถรสมาคม เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ได้มีมติกำหนดให้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์วัคหายุสมธัมม์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกำหนดให้เจ้าคณะใหญ่แต่ละหนเป็นประธานดำเนินงานในแต่ละภาค โดยในส่วนของภาคเหนือได้กำหนดให้จัดพิธีขึ้นที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ จรัญชัยวงศ์ รายงาน